สวัสดีครับ คลิปนี้น็อตและช่อง Walking Thai Trip อยู่ที่หน้าโรงเรียนเทพศิรินทร์ครับ พามาดูบรรยากาศล่าสุดที่ริมคลองผดุงกรุงเกษมครับว่าตอนนี้มีบรรยากาศเป็นยังไงยังโอเคอยู่ไหมหลังจากที่ว่ามีการเปิดให้ประชาชนเข้ามาใช้หรือว่ามีการมาพักผ่อนใกล้ๆกับคลองผดุงกรุงเกษม ตามไปดูกันว่ายังโอเคอยู่ไหมครับว่าคลองแห่งนี้ยังสวยงามหรือยังดีอยู่หรือเปล่าครับ ในคลิปนี้น็อตก็จะพาเดินตั้งแต่หน้าโรงเรียนเทพศิรินทร์ยาวไปกระทั่งถึงหัวลำโพงเลยครับ เพื่อเห็นว่าบรรยากาศล่าสุดที่ว่าหลังจากเปิดให้ประชาชนเข้ามาพักผ่อนหรือว่าใช้พื้นที่ริมคลองผดุงกรุงเกษมแห่งนี้แล้วเป็นยังไงบ้างครับ ผ่านท่าเรือยศเสฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนเทพศิรินทร์ครับ จากในภาพเราก็จะเห็นว่ามีการพร่องน้ำในคลองให้เหลือน้อยที่สุดครับ เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงฤดูน้ำหลากหรือว่าช่วงฤดูฝนครับ หากไม่มีการพร่องน้ำให้เหลือน้อยไว้ พอฝนตกลงมาก็อาจจะมีการท่วมขังหรือว่าเป็นปัญหาในการท่วมขังกรุงเทพมหานครได้ครับ เพราะฉะนั้นในคลองต่างๆของกรุงเทพมหานครจึงต้องมีการพร่องน้ำให้เหลือปริมาณน้อยที่สุดครับ ตอนนี้เราเดินมาถึงใกล้ๆกับสะพานนพวงศ์ครับ ฝั่งตรงข้ามกองบังคับการตำรวจรถไฟ ซึ่งจะมีการสร้างทางลาดเอียงแบบนี้ลอดใต้สะพานนพวงศ์ครับ เนื่องจากแต่ก่อนก็จะมีการเดินข้ามถนนตรงนี้ตรงสะพานนพวงศ์ใช่ไหมครับ ก็อาจจะสร้างความไม่ปลอดภัยให้กับประชาชนได้ เพราะฉะนั้นจึงมีการสร้างทางลาดเอียงตรงนี้ เพื่อให้ผู้คนหรือว่าประชาชนทุกเพศทุกวัย รวมทั้งมีร่างกายยังไงก็สามารถมาใช้ร่วมกันได้ครับ ก็จะสร้างทางลาดเอียงแบบนี้ ให้มีความสวยงามมากขึ้นครับ รวมถึงการออกแบบใต้สะพานนพวงศ์แห่งนี้ให้สามารถเดินทางเชื่อมต่อจากโรงเรียนเทพศิรินทร์ไปยังหัวลำโพงได้อย่างสะดวก โดยที่ประชาชนไม่ต้องเดินขึ้นไปบนสะพานนพวงศ์ครับ เพราะว่ารถตรงแถวๆนี้ค่อนข้างจะมีความพลุกพล่านอยู่ ดังนั้นเมื่อมีทางลอดใต้สะพานนพวงศ์แห่งนี้แล้ว ก็ทำให้ประชาชนมีความสะดวกปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดำเนินการกวดขันอย่างจริงจังนั่นก็คือ การกวดขันไม่ให้มีคนมานอนใกล้ๆกับสะพานนพวงศ์แห่งนี้ รวมถึงบริเวณต่างๆของคลองผดุงกรุงเกษมครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องเข้ามาดูแล เพื่อไม่ให้มีคนไร้บ้านหรือว่าคนที่ไม่มีบ้านมานอน หรือมาทำความสกปรกให้กับบริเวณคลองผดุงกรุงเกษม รวมถึงสะพานนพวงศ์แห่งนี้ที่มีคนมาจับจองเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยหรือเป็นที่นอนพักของตัวเองแล้ว เพราะฉะนั้นหน่วยงานต่างๆต้องเข้ามาดูแลอย่างจริงจังครับ เพื่อไม่ให้มีการสร้างความสกปรกหรือมานอนพักตรงนี้ เนื่องจากเป็นที่สาธารณะนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่ามีทั้งการปรับปรุงพัฒนาสะพานนพวงศ์และก็บริเวณใกล้เคียงครับ ส่วนคนที่ไม่อยากพัฒนาก็มีการขีดเขียนหรือว่าการสร้างศิลปะของตัวเองไม่รู้ว่ามีความคิดยังไงที่มาขีดเขียนบริเวณต่างๆ ที่เป็นพื้นที่สาธารณะ แล้วก็เป็นพื้นที่พักผ่อนให้เกิดความไม่สวยงามนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในความคิดเขาคิดยังไง ซึ่งหลังจากเปิดให้ประชาชนเข้ามาใช้พื้นที่ริมคลองผดุงกรุงเกษมแห่งนี้ไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เราก็จะยังเห็นว่าบางส่วนที่มีความสวยงามอยู่เหมือนเดิม และก็มีการดูแลรักษา มีการเพิ่มสิ่งต่างๆ ให้มีความสวยงามอยู่ แต่ว่าบางส่วนหรือบางพื้นที่ก็จะมีบางคนที่ไม่ช่วยกันรักษาครับ ก็อาจจะมีการทิ้งขยะบ้าง หรือว่ามีการเข้ามานอนของคนไร้บ้าน แล้วก็มีการทิ้งขยะอะไรประมาณนี้ครับทำให้บริเวณริมคลองผดุงกรุงเกษม บางส่วนก็ดูไม่สวยงามไปครับ คลิปนี้น็อตพามาเดินดูเฟสที่ 1 ของโครงการปรับปรุงคลองผดุงกรุงเกษมครับ จากช่วงโรงเรียนเทพศิรินทร์ยาวมากระทั่งถึงหัวลำโพงครับ ซึ่งอยู่ในโซนที่ 2 ของการปรับปรุงคลองผดุงกรุงเกษมช่วงสะพานเจริญสวัสดิ์ยาวไปกระทั่งถึงสะพานกษัตริย์ศึกครับ และอีกโซนหลาย ๆ โซนไม่ว่าจะเป็นโซนตลาดน้อย ตรงนั้นก็มีระยะทางถึง 680 เมตร หรือว่าจะเป็นโซนโบเบจากช่วงสะพานกษัตริย์ศึกยาวไปกระทั่งถึงสะพานขาวครับ มีระยะทาง 480 เมตร รวมทั้งในโซนนางเลิ้งครับ ช่วงจากสะพานขาวยาวไปถึงสะพานมัฆวานรังสรรค์ครับ ระยะทางตรงนั้นมีระยะทาง 700 เมตรครับ แล้วก็โซนสถานที่ราชการช่วงสะพานมัฆวานรังสรรค์ยาวไปจนถึงสะพานเทเวศนฤมิตรครับ และโซนสุดท้ายของคลองผดุงกรุงเกษมที่มีการปรับปรุงในอนาคตนั่นก็คือโซนเทเวศช่วงสะพานเทเวศนฤมิตรยาวไปกระทั่งถึงท่าเรือเทเวศครับ ระยะทางถึง 700 เมตรเลยครับ โดยโซนหัวลำโพงจากสะพานเจริญสวัสดิ์ยาวถึงสะพานกษัตริย์ศึกครับ ระยะทาง 1,250 เมตร เป็นส่วนนำร่องของโครงการปรับปรุงคลองผดุงกรุงเกษมครับ ซึ่งในวันนี้เราพามาดูจากโรงเรียนเทพศิรินทร์ยาวถึงส่วนของหัวลำโพง เราก็จะเห็นว่ามีการปรับปรุงป้ายรถเมล์รวมถึงบริเวณใกล้ๆกับคลองผดุงกรุงเกษมให้มีความสวยงามครับ โดยเฉพาะทางเท้าของคลองผดุงกรุงเกษมให้มีความกว้างมากขึ้นจาก 2 เมตรเป็น 5 ถึง 9.5 เมตรครับ โดยมีการปรับจุดจอดรถแล้วก็แนวกระถางต้นไม้เดิมออกครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ทางเท้าสำหรับการใช้งานของทุกคนทุกเพศทุกวัยครับ อีกทั้งมีการออกแบบตามหลัก Universal Design ให้มีทางลาดสำหรับผู้ใช้งานแบบวีลแชร์ครับ รวมถึงมีการปรับปรุงคลองให้ใสสะอาดมากขึ้นครับ แล้วก็ขยายท่าเรือให้สามารถรองรับการเดินทางของประชาชนได้มากขึ้น โดยมีความกว้างของโป๊ะหรือว่าท่าเรือจากเดิมมากถึง 4 เท่าครับ แล้วก็มีการปลูกต้นไม้ริมคลองให้ดูดีมากขึ้น มีการทำทางลอดใต้สะพานกษัตริย์ศึก แล้วก็สะพานนพวงศ์ที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่ด้วยครับ เพื่อให้ประชาชนสามารถเดินลอดใต้สะพานโดยไม่ต้องขึ้นไปบนสะพานที่มีรถพลุกพล่านให้เกิดความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยครับ อีกทั้งยังมีการปรับปรุงโคมไฟส่องสว่างให้มีมากขึ้นครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับประชาชนที่เดินทางมาริมคลองผดุงกรุงเกษมแห่งนี้ ในช่วงเวลากลางคืนให้เกิดความปลอดภัยกับชีวิตและทรัพย์สินมากขึ้นครับ ที่สำคัญแนวคิดในการปรับปรุงคลองผดุงกรุงเกษมแห่งนี้ก็เพื่อฟื้นฟูย่านเมืองเก่า ควบคู่ไปกับการพัฒนาแหล่งน้ำและพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้คน โดยมีการแก้ไขปัญหาน้ำเสีย ฟื้นฟูคุณภาพคลองครับ ให้สามารถเดินเรือได้อย่างสะดวกสบายและปลอดภัยมากขึ้น รวมถึงมีการเพิ่มพื้นที่สีเขียวและพื้นที่สำหรับทำกิจกรรมของประชาชน ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การพักผ่อนหรือว่าใช้เป็นจุดพบปะพูดคุยกันก็ได้ครับ ในคลิปนี้เราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของริมคลองผดุงกรุงเกษมครับว่าตอนนี้มีคนไร้บ้านมากมาย หรือว่าจำนวนหลายคนเข้ามาจับจองพื้นที่ หรือมานอนใกล้ๆกับคลองผดุงกรุงเกษมครับทำให้เป็นภาพที่อาจจะดูไม่สวยงาม หรือไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเท่าไหร่ จึงเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่ว่าจะเข้ามากวดขันอย่างจริงจังครับ อย่างที่ได้บอกไปแล้ว เพื่อให้เกิดความสวยงาม รวมถึงจัดระเบียบการอยู่อาศัยหรือการเข้ามาใช้พื้นที่ของประชาชนครับ เพราะว่าจุดประสงค์จริงๆ ก็เพื่อให้เป็นที่สาธารณะใช้งานร่วมกัน ไม่ใช่เป็นที่หลับที่นอนของคนไร้บ้านครับ เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่จะต้องเข้ามาจัดเรื่องระเบียบของคนไร้บ้านให้มีที่อยู่อาศัย ไม่อย่างนั้นเมื่อสร้างคลองสวยงามขนาดไหนเพียงใดแล้วก็ตามนะครับ เมื่อมีภาพต่างๆที่ขัดแย้งกันไม่ว่าจะเป็นภาพของคนไร้บ้าน หรือว่าเป็นภาพของคนที่มานอนใกล้ๆกับคลองที่ดูมีความสวยงามอย่างนี้ ก็จะเป็นภาพที่ดูมีความขัดแย้งกัน รวมถึงการสร้างขยะแล้วก็สิ่งปฏิกูลต่างๆ ริมคลองผดุงกรุงเกษมที่สร้างให้ดูมีความสวยงาม มันก็จะเป็นภาพที่ออกไปสู่ประชาชนหรือคนภายนอกรวมทั้งผ่านสื่อโซเชียลต่างๆ อย่างนี้ เป็นภาพที่ดูไม่สวยงามเท่าไหร่ครับเพราะว่าก็จะมีการอยู่อาศัยรวมถึงมานอน มาพักผ่อน แล้วก็มาอาศัยอยู่ตรงนี้เลยบางคนนะครับ รวมถึงในคลิปนี้จะเห็นว่ามีการนำต้นไม้บางต้นออกครับ จากคลิปก่อนที่พาไปดูเราจะเห็นว่ามีการวาดรูปต่างๆ บนต้นไม้ครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปสัตว์ต่างๆ รูปเสือ รูปนกฮูกอะไรเงี้ยครับ สร้างความสวยงามแล้วก็สีสันให้กับต้นไม้ริมคลองผดุงกรุงเกษมครับ พอไปดูคลิปนี้แล้วต้นไม้บางต้นเหล่านั้นได้ถูกนำออกครับ ได้ถูกตัดออก เพราะฉะนั้นไม่แน่ใจว่าต้นไม้เหล่านั้นเขาตายอยู่แล้วหรือว่าอย่างไร ถึงนำต้นไม้เหล่านั้นออกครับ เราก็จะเห็นว่าขาดสีสันไปส่วนหนึ่งเลยครับ ส่วนในภาพตอนนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟหัวลำโพงครับ เราจะเห็นว่ามีคนไร้บ้านหรือคนที่ไม่มีบ้านมานอนพักผ่อนหรือมาพักอาศัยใกล้ๆกับตรงนี้ครับ จะเห็นว่ามีการนำเสื้อผ้ามาตากบนต้นไม้ ซึ่งต้นไม้ก็ต้องสร้างความร่มรื่นให้กับคลองผดุงกรุงเกษม แต่ถูกลบไปด้วยภาพของเสื้อผ้าที่ตากบนต้นไม้อย่างนี้ครับ รวมถึงมีการนำสัมภาระต่างๆ มาไว้มากมาย เกิดสิ่งปฏิกูลไม่ว่าจะเป็นขยะต่างๆ รวมถึงเป็นภาพที่ไม่น่ามองครับจากคลองผดุงกรุงเกษมที่สร้างอย่างสวยงาม แต่ขัดแย้งไปด้วยสิ่งปฏิกูลรวมถึงมีคนไร้บ้านที่นอนอยู่ใกล้ๆกับคลองผดุงกรุงเกษมที่มีความสวยงาม คนไร้บ้านนี้จะต้องถูกจัดการแล้วก็มีการจัดระเบียบให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย ทั้งที่อยู่อาศัยให้เขานะครับให้เป็นที่เป็นทางไม่ให้มานอนริมคลองผดุงกรุงเกษมแห่งนี้ครับ รวมถึงเป็นการรักษาภูมิสถาปัตย์ของเมืองให้ดูดีและมีความสวยงามสะอาดเรียบร้อยอยู่ตลอดเวลาครับ สามารถเชื่อมโยงการเดินทางไม่ว่าจะเป็นทางรถรางเรือให้สามารถเชื่อมต่อการเดินทางได้อย่างดี ไม่ให้มีผู้คนที่เป็นผู้คนไร้บ้าน เข้ามาพักอาศัยหรือมานอนใกล้ๆกับคลองผดุงกรุงเกษมหรือว่าที่อื่นๆของกรุงเทพมหานครครับ เพื่อเป็นภาพที่ดีๆ หรือภาพสวยงามออกไปสู่สายตาชาวโลกครับ เพราะว่าถ้าเขาเห็นภาพที่ไม่สวยงามเขาอาจจะไม่มาเที่ยวประเทศไทยก็ได้ครับ จึงเป็นหน้าที่ของหลาย ๆ ส่วนไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการดูแลรักษา หรือว่าจัดระเบียบสังคมให้อยู่ในความเป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่ให้มีผู้คนไร้บ้านเข้ามานอนใกล้ ๆ กับคลองผดุงกรุงเกษมแห่งนี้ รวมถึงผู้คนที่มาใช้คลองผดุงกรุงเกษมต้องมีจิตสำนึกที่ดี ในการช่วยกันรักษาความสะอาดเรียบร้อยด้วยครับ สาระดีเดินเที่ยวสุขใจไปกับ Walking Thai Trip กับน็อตครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้หน่อยครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ